หลายคนอาจจะสงสัย ทำไมตอนนี้เราร้องไห้อยู่ มันเกิดขึ้นอะไรกับชีวิตเรา ทุกคนเคยมีเพื่อนไหมคะ แล้วเพื่อนของคุณเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง ว่าเราเจออะไรมาบ้าง กับคำว่าเพื่อนรัก
มึงช่วงนี้เศร้าจังนะไม่คิดหาแฟนบ้างหรอถ้าไม่หาในช่วงมหาลัยอะเราไม่ขึ้นทันนะ
ขี้เกียจอะ ตั้งแต่ไอ้ดาวเขาพูดเลยว่า เด็กมคมันร้ายกูก็เลยไม่กล้าจีบใครเลยอะ กูคิดว่าอยู่เป็นโสดแบบนี้มันก็ดีนะ
เออดีแล้วแหละออมสินการที่พูดแบบนั้นอะกูหวังดีกับมึงนะเว้ยผู้ชายในวคมันร้ายกูเพิ่งเจอมาเยอะว่ะ
จ้าเพื่อนรักวันนี้มาขอเองจ้า
มาหอเองจ้าหอผู้ชายไม่นับว่าเป็นหอนะเพราะไปแล้วกลับ
สุดยอดไปเลยมึง
แน่นอนจ้า
รอนานไหมมึง
ไม่เท่าไหร่อ่ะ อู้ออมสินกระเป๋าสวยจังเลยนะใบเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เท่าไหร่เองแม่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดอ่ะ
ดีเนาะที่บ้านรวยอ่ะต่างกับกูเลย
คนเราอ่ะเลือกเกิดไม่ได้มึงอย่าคิดมากดิ
รักนะมึง
รักมึงเหมือนกันไป
เด็กเลยนะจ๊ะทีนี้ โอเค วันนี้มีเรียนไหม
เธอชื่ออะไรเหรอ
หมายถึงเราเหรอ
ใช่เราหมายถึงเธอแหละตกลงเธอชื่ออะไร
ชื่อออมสิน
แล้วเธอโสดไหมอ่ะ
โสด
งั้นเราก็จีบเธอได้ดิเราขอชื่อเฟซเธอได้ไหม ขอบคุณนะไว้เจอกันนะ
มึงชอบพี่เขาเหรอวะออมสิน
ไม่ได้ชอบ
สูงไปนะเสียวมึงอ่ะมึงจำที่กูเคยบอกไม่ได้เหรอวะว่าเด็กวคมันร้าย
จำได้สิแต่กูก็ไม่ได้ปิดใจนะถ้าเกิดว่าตรงสเปคหรือว่ามั่นใจแล้วก็คือคบอ่ะ
โอเค มึงว่าเด็กเรียนมันเป็นไงมึงวะ
ไม่รู้อ่ะกูว่าเด็กมหาลัยแน่เลยเชื่อกูสิเซนกูแรง มึงเห็นเพจนี้ยังวะ
เพจไหนอ่ะ
ก็เพจนี้ไงดังมากเลยนะเว้ย
แล้วมันโพสต์เกี่ยวกับอะไรอ่ะดังขนาดนั้น
ก็โพสต์ด่าเพื่อนประมาณนั้นมึงกูละสงสารเพื่อนมันจริงๆจะรู้ไหมไม่รู้โดนเพื่อนด่าแบบเนี้ย
น่าสงสารเนาะ
อืม
เออ สวยมาก
ไม่สวยด้วยอ่ะ
จริงเหรอโอเคนะ
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ดาเห็นเพจนี้ยังอ่ะเพจที่ชอบด่าเพื่อนอ่ะ
ไม่อ่ะเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
พวกมึงสองคนสนิทกันแบบนี้เคยโพสต์ด่ากันบ้างเปล่าวะ
ไม่อ่ะกูกับดารักกันจะตายเนาะ
เออใครจะกล้าโพสประจานเพื่อนรักได้ลงคอเนอะ มึงว่าภาพนี้สวยป่ะ
ใครถ่ายให้อ่ะ
พี่ขอนั่งด้วยได้ไหม
มันไม่ค่ะ ทำไมอ่ะพี่แม่ตรงนี้จะจีบเพื่อนน้องจริงจังเหรอ
ก็อยากจะจริงจังอยู่นะเราเพื่อนน้องใจอ่อน
ออมสินไม่ได้ชอบพี่หรอกตัดใจเถอะ
เฮ้ยมึงกูยังไม่ได้บอกนะว่ากูไม่ได้ชอบพี่เขาอ่ะ
กูก็อยากเรื่อยๆอ่ะ
งั้น พี่ก็มีสิทธิ์จริงๆอะดิ งั้นเย็นนี้ไปดูหนังพี่ไหม
ได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอทักไปอีกทีนะไปละ
เฮ้ยมึงเมื่อกี้ทำไมพูดแบบนั้นวะ
ก็กูไม่อยากให้มึงไปคุยกับพี่เขาไง
ทำไมวะมึงชอบพี่เขาหรือไง
กูไม่ได้ชอบจบนะมึงจะคุยก็คุยไปเลย
เฮ้ยดาเป็นอะไรวะ เอ้าพี่กาฟิลลืมโทรศัพท์ มึงกูคบกับพี่กาฟิลแล้วนะ
จริงเหรอตอนไหนวะทำไมกูไม่รู้เรื่องอ่ะ
ก็กูกลัวมึงด่าไงว่าคบเร็วเกินไปอ่ะ แต่กูมั่นใจในตัวพี่เขาจริงๆนะกูรู้สึกกับพี่เขาจริงๆนะมึง
งั้นกูขอให้โชคดีนะกับความรักครั้งนี้
ขอบคุณมากสำหรับขโมยคนจากมึงอ่ะ ตั้งแต่พี่มีพี่เขามาเนี่ยกูรู้สึกดีมากเลย
ชีวิตมันก็ดีอยู่แล้วป่ะทั้งบ้านรวยอ่ะแถมตอนนี้ได้เป็นแฟนกับพี่กาฟิลอีกอ่ะ
ไปกินข้าวกันเถอะ
งั้นกูขอกลับบ้านก่อนนะพอดีมีธุระต่อว่ะ
โอเคกลับดีๆนะมึง
โอเค
เบื่อไหมทำการบ้าน
ก็เบื่อนะพี่
งั้น เรามาหาอะไรทำกันไหม
เฮียเอ้ยไม่น่าลืมสายชาร์จเลยว่ะ
บิว มึงเห็นคลิปหลุดมึงยัง
คลิปหลุดกูเนี่ยนะคลิปอะไรวะ
ก็คลิปมึงกับน้องออมสินไง
เฮ้ยเชี่ยมันหลุดมาได้ไงวะใครไม่แอบถ่ายกูวะ
แล้วน้องเขารู้ยัง
เชี่ยเอ้ย
มันหลุดได้ไงอะพี่
ไม่เป็นไรนะอย่าร้องไห้สิเดี๋ยวไม่น่ารักนะ
ใครเป็นคนถ่ายเราอะพี่ก็วันนั้นมันมีแค่เราสองคนนี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ออมนึกออกแล้ววันนั้นมันมีอยู่หนึ่งคนแต่ออมไม่คิดเลยว่าจะเป็นมันอะ
น้องหมายถึงดาเหรอ
ใช่
งั้นเราไปคุยกับดากัน
มึง กูมีอะไรจะถามมึงว่ะ มึงแอบถ่ายคลิปกูเหรอ
แอบถ่ายอะไรวะ
ก็คลิปไปบ้านนั่นไงที่ลงเพจอ่ะเป็นฝีมือมึงใช่ไหม
มึงบ้าเปล่าอยู่ดีๆมาใส่ร้ายกูอะมีหลักฐานไง
งั้นกูขอยืมโทรศัพท์มึงดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้มึงมันบ้าอยู่ดีมาใส่ร้ายกูอะ
พี่ขอดูโทรศัพท์หน่อยได้ไหม พวกเราแค่สงสัยอ่ะเพราะวันนั้นมีแต่ดาที่อยู่กับพวกเรา
ไม่ให้
งั้นกูก็ขอโทษนะ เฮ้ยนี่มันคืออะไรวะในเพจนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นฝีมือมึงใช่ไหม
ก็มึงมีทุกอย่างไงมึงแม่งมีแต่คนรักอะขนาดผู้ชายที่กูชอบมึงแย่งไปเลย
นี่มึงชอบพี่กาฟิลจริงๆเหรอวะแล้วมึงกับกูเป็นเพื่อนกันทำไมไม่คุยกันวะถ้ามึงชอบพี่กาฟิลก่อนแล้วกูจะมาคบทำไมวะทำไมไม่คุยกัน
ได้ไปอิจฉาออมสินเลยทุกคนก็มีข้อดีและข้อเสียทั้งนั้นน่ะแต่ดาทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง ยิ่งดาเป็นเพื่อนรักออมสินอีกยิ่งไม่ควรทำเลย
แต่ถ้าหนูไปจีบพี่ก่อนพี่จะชอบหนูไหมอะ
ความรู้สึกมันบังคับกันไม่ได้นะดา
ก็นั่นไงสุดท้ายผู้ชายวอคอก็เหมือนกันหมดอะ
กูเสียใจเว้ยกูโคตรเสียใจเลยกับคนที่กูรักมากเพื่อนสนิทที่กูสนิทมากมาทำกับกูแบบนี้กูไม่เคยคิดเลยนะเว้ย และต่อไปนี้นะกูขอไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับมึงอีกแล้วนะ โชคดี
ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ
เราเชื่อว่าทุกคนต่างมีเพื่อนรัก มีอะไรไม่พอใจกันก็คุยกันตรงๆ เพราะเพื่อนมันหาง่าย แต่คำว่าเพื่อนรักมันไม่ใช่กับใครก็ได้ ในเมื่อได้เจอได้สนิทกันแล้ว ก็ไม่มีใครอยากให้เพื่อนหายไปจากชีวิตหรอกค่ะ เราก็เหมือนกัน แต่ในเมื่อเราเลือกไม่ได้ เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันที่มีแต่เพื่อน แต่ไม่มีคำว่ารัก